ใหม่โอวัลตินสีขาวหอมอร่อยต้องลอง ใหม่มาม่าโอเคหมูบะช่อทรงเครื่อง ลองเลย ปิดเพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรกน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
ทำไมไม่ทำตามที่ตกลงเอาไว้
เธอเข้าไปสอบก่อนนะเกรซ
ทำไมไม่ปิดเครื่องตัดสัญญาณตอนที่ตกลงเอาไว้
ผมทำไม่ได้
เฮ้ยได้ไงอะทุกคนเขาฝากความหวังไว้ที่นายนะ
อันนี้จริงผมไม่ได้เต็มใจช่วยพี่ตั้งแต่แรกแล้ว แต่พี่มัดมือชกผมไง
โอเค งั้นนายแค่บอกมาว่าไอ้เครื่องตัดสัญญาณนั้นอยู่ที่ไหน
พี่เลิกยุ่งกับผมเหอะ ผมไม่ได้อยากเลิกข้าง
ไทม์ นายตกลงกับพี่แล้วนะ เพราะฉะนั้น ที่นายบอกว่านายไม่เลือกข้างอะ ความจริงคือนายเลือกไปแล้ว มันไม่มีคนเป็นกลางจริงๆอยู่บนโลกนี้หรอก
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ คุณครูทุกคนบอกว่านักเรียนทุกคนเข้าห้องสอบเรียบร้อยแล้วครับ
งั้นก็เริ่มได้เลย
อะไรวะเนี่ย พวกเราเตรียมตัวมาอย่างดี ทำไมต้องมาพังเพราะเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยวะ
เราหาเครื่องนั้นต่อกันเองได้ปะไม่ต้องไปพึ่งไอ้ธามมันหรอก
ไม่ทันหรอก เดี๋ยวแป๊บคูปองก็เปิดเสียงแล้วอะ
เฮ้ย พวกมึงจะหงอยกันทำไมวะ การที่เรามารวมตัวกันได้ขนาดเนี้ย ทำได้ขนาดเนี้ย กูว่ามันก็ดีสุดแล้วปะวะ แพ้แล้วไงวะ ก็ใหม่ได้นี่ กูเชื่อนะเว้ย ชัยชนะก็ต้องเป็นของเราสักวัน
เฮ้ย นี่เวฟตัวจริงปะเนี่ย
กูตัวจริงนี่แหละ ทำไมวะ กูให้กำลังใจพวกมึงไม่ได้ไง
ได้ดิ แต่กูแค่ไม่ชินว่ะ
จริงขนลุกเลยอ่ะ
เขินปะเนี่ย
แค่ ทำไมแกกลับมาเล่นไอจีได้วะ
เชี่ยสัญญาณเต็ม มันไปได้ไงวะ
มึงว่า สัญญามันกลับมาได้ไงวะ
ไม่รู้ว่ะ หรือว่าไอ้ธามมันเปลี่ยนใจวะ
คอยดูอย่าให้เด็กออกจากห้องสอบนะครับ
ได้ฮาร์ดดิสก์เก็บไฟล์เสียงของครูปอมมาแล้ว
ท่านผอ.ครับ ตอนนี้ไฟล์เสียงผมหายหมดเลยครับ คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของเด็กๆรุ่น15
เหยื่อติดกับแล้ว ขอให้ทุกท่านเข้าประจำที่ ตอนนี้ไอเด็กห้อง8กำลังจะไปเจรจากับผอ.
ท่านชายกับบอดี้การ์ด standby ที่ห้องสวดแล้วครับ
เชิญนั่งสิ
ผมเสียใจแทนผอ.ด้วยนะครับ ที่ผมกลับมาจำทุกอย่างได้ ทั้งที่ผอ.ใช้คูปองลบความทรงจำผมไปแล้วแท้ๆ
มันก็ไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายอะไรหรอกปวเรศ ผมรู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่ง ความทรงจำของคุณก็จะกลับมา ผมเป็นครูของคุณนะ ผมไม่คิดที่จะลงโทษลูกศิษย์ให้ชีวิตตกต่ำหรอก ผมก็เพียงแค่อยากให้คุณได้รับบทเรียนเท่านั้นเอง และคุณ ก็คงได้รับมันไม่มากก็น้อย เอาละ คุณบอกว่าคุณอยากจะมาคุยกับผม เพื่อหาทางแก้ปัญหา ไหนว่ามาสิ
ผมและเพื่อนๆทำลายไฟล์เสียงปลุกศักยภาพไปหมดแล้ว ยกเว้นอันสุดท้าย อยู่ที่พวกผม ถ้าผอ.อยากให้การคัดเลือกเด็กกิฟต์ในครั้งนี้ดำเนินการต่อไปได้ ผมยินดีจะคืนไฟล์เสียงให้ แต่มีข้อแม้ว่าผอ.จะต้องลาออก
ถึงคุณทำลายไฟล์เสียงทั้งหมดในระบบไปแล้ว แต่คุณอย่าลืมสิว่า ผมสร้างมันขึ้นมาใหม่ก็ได้
แต่ผมรู้มาว่าทางกระทรวงกำลังจับตาดูการสอบครั้งนี้อยู่ ความสัมพันธ์ของผอ.กับทางกระทรวงก็ดูไม่ค่อยจะสู้ดีนักไม่ใช่หรอครับ ผมว่าในเวลาแบบนี้ผอ.คงไม่อยากจะล้มเหลวให้ทางกระทรวงเห็นเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ
คุณทำการบ้านมาดีกว่าที่ผมคิดเปาเรศผมประทับใจนะ แต่ราคาที่คุณเรียก มันแพงเกินไปผมจ่ายให้คุณไม่ได้หรอก แต่ผมอาจจะให้อย่างอื่นแทนได้ เช่น ผมจะให้คุณกลับมาเป็นเด็กกิฟต์ตามเดิม แลกกับไฟล์เสียงที่คุณมี คุณคิดยังไงล่ะเปาวเรศ คุณกลับไปเรียนคลาสกิฟต์กับเพื่อนๆรับอภิสิทธิ์แบบเด็กกิฟต์ตามเดิมตกลงไหม